สวัสดีค่ะ เวลาเรานึกถึงหมาเซนต์เบอร์นาร์ดเนี่ย ภาพแรกเลยก็คือ หมาตัวใหญ่ๆ ขนฟูๆ ใช่ไหมคะ แล้วก็มีไอ้ถังไม้เล็กๆ ห้อยคอ เดินอยู่บนภูเขาหิมะอ่า
ภาพจำสุดคลาสสิกเลย
ใช่เลยครับ ภาพนั้นชัดมาก แต่เคยสงสัยไหมคะว่าไอ้ถังไม้นั่นน่ะ มันจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่เอ่อตำนาน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ เจาะลึกเพื่อนสี่ขาพันธุ์นี้ที่เขาเรียกว่ายักษ์ใหญ่ใจดี
ครับผมเราจะมาดูกันตั้งแต่ประวัติ ตำนานเรื่องเล่าต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องวีรกรรมบนเทือกเขาแอลป์
ใช่ค่ะ แล้วก็ลักษณะนิสัยที่ใครๆก็ว่าน่ากอด ไปจนถึงเรื่องที่คนเลี้ยงต้องเจอจริงๆอะค่ะ แล้วก็บทบาทเขาในปัจจุบันด้วย
ข้อมูลเราก็มาจากหลายที่เลยครับ ทั้งบันทึกเก่าๆ มาตรฐานสายพันธุ์ แล้วก็เอิ่มจากคนที่เลี้ยงจริง ๆ ด้วย
เหมือนเรามานั่งคุยกันสบายๆ เรื่องหมาที่เรารักนี่แหละเนาะ แลกเปลี่ยนกัน
ใช่ครับ อะไรจริง อะไรแต่งเติม อะไรควรรู้ มาหาคำตอบกันครับ
งั้นเริ่มเลยนะคะ วาร์ปไปที่ต้นกำเนิดเขาเลย ที่เทือกเขาแอลป์สวิตเซอร์แลนด์ ตรงช่องเขาที่ชื่อ Great Saint Bernard Pass
ถูกต้องครับ ตรงนั้นเป็นช่องเขาที่สูงแล้วก็อันตรายมากนะ เป็นทางเชื่อมสำคัญระหว่างสวิตกับอิตาลีมานานแล้ว
แล้วอากาศก็คงโหดมากเลยสิคะ
โหดจริงครับ หิมะพายุหิมะมาเต็มตลอด จนกระทั่งเอ่อศตวรรษที่ สิบเอ็ด มีนักบุญท่านหนึ่งชื่อเบอร์นาร์ดแห่งเมนทอน ท่านก็สงสารคนเดินทาง เลยสร้างที่พักพิงขึ้นมา หรือที่เรียกว่าฮอสปิสบนจุดที่สูงที่สุดนะครับ
อ๋อ เป็นที่หลบภัยที่พักพิงทางคันเลยนะคะ แล้วน้องหมาเข้ามาตอนไหนคะ
น่าจะประมาณศตวรรษที่ สิบเจ็ด ครับ ที่นักบวชที่ฮอสปิสเริ่มนำสุนัขมาช่วยงาน คือตอนแรกอาจจะหน้าตาไม่เหมือนตอนนี้เป๊ะๆนะ
อือฮึ
แต่ตัวใหญ่ แข็งแรง แล้วก็ถูกฝึกให้ช่วยค้นหาคนที่หลงทาง หรือคนที่ติดอยู่ในหิมะ ดมกลิ่นเก่งมากครับ
โห สุดยอดเลยค่ะ แล้วไอ้ถังไม้ที่คอล่ะคะ ที่บอกว่ามีเหล้าบรันดี้ข้างใน อันนี้จริงไหมคะ
หัวเราะเบาๆ คำถามยอดฮิตเลย เอ่อ ต้องบอกว่าไม่น่าจะจริงครับ
เอ้าเหรอคะ
ครับ ภาพจำเนี่ยมันมาจากภาพวาดของศิลปินอังกฤษ ชื่อเอ็ดวินแลนเซีย วาดไว้ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยการดื่มแอลกอฮอล์ตอนตัวเย็นจัดเนี่ยมันยิ่งอันตรายนะครับ ร่างกายจะเสียความร้อนเร็วขึ้นอีก
อ้าว งั้นก็เป็นความเชื่อผิดๆที่มาจากภาพวาดสินะคะ แต่ถึงไม่มีถังเหล้าวีรกรรมเขาก็ของจริงเนาะ โดยเฉพาะแบรี่
โอ้แบรี่ที่ หนึ่ง นี่คือตำนานเลยครับ อยู่ในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย ถึง ร้อยสิบสอง ว่ากันว่าช่วยชีวิตคนได้ถึง สี่สิบ คนเลยนะ
สี่สิบ คน
ครับ มีเรื่องเล่าว่า ไปเจอเด็กหมดสติในถ้ำน้ำแข็ง ก็เลียหน้าจนฟื้น แล้วให้ขี่หลังกลับมาที่ฮอสพิสได้
โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญไปเลย
ใช่ครับ แล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของสวิตเซอร์แลนด์ไปโดยปริยายด้วย สะท้อนความน่าเชื่อถือ ความปลอดภัย ความเป็นมิตร จนปี สองพันห้า ก็มีการตั้งมูลนิธิแบรี่ Foundation Barry ขึ้นมาเพื่อเป็นเกียรติ แล้วก็ดูแลการเพาะพันธุ์สายเลือดดั้งเดิมของฮอสพิสต่อไปด้วยครับ
ดีจังเลยค่ะ เป็นการให้เกียรติที่ดีมากๆ ทีนี้มาดูตัวน้องหมาปัจจุบันกันบ้าง สิ่งแรกเลยคือ ตัวใหญ่มาก
เจ็ดสิบเก้าสิบ เซน
โห
ตัวเมียก็ย่อมลงมาหน่อย แต่ก็ยังใหญ่มากอยู่ดีครับ ห้าสิบ กว่า หกสิบ กว่าโลได้
แล้วหน้าตาเขาล่ะคะ มีอะไรเด่นๆอีก
หัวจะใหญ่มากครับ หน้าผากมีรอยย่นนิด ๆ เวลามองอะไร จริง ๆ แล้วดวงตาก็จะดูใจดีอ่อนโยนนะ แต่บางทีก็มีปัญหาหนังตาเหมือนกันครับ ต้องคอยดู
อ๋อค่ะ
หูก็พับลงแนบแก้ม
แล้วเรื่องน้ำลายไหลเยอะนี่จริงไหมคะ
หัวเราะจริงแท้แน่นอนครับ เพราะริมฝีปากเขาหนาๆห้อยๆ หน่อยนี่แหละทำให้เก็บน้ำลายไม่ค่อยอยู่ โดยเฉพาะตอนร้อนหรือเห็นของกิน
ต้องพกผ้าเลยสินะคะ
ใช่ครับ เตรียมไว้เลย
แล้วขนล่ะคะ เห็นมีทั้งสั้นทั้งยาว
มีสองแบบครับ แบบขนสั้นเรียบกับแบบขนยาว แต่ทั้งสองแบบขนจะหนามาก มีขนชั้นในด้วย
อือหือ
สีก็ส่วนใหญ่เป็นขาวแต้มแดง หรือแดงแต้มขาว สีแดงก็มีหลายเฉดครับ อาจจะมีลายเสือแซมบ้าง ควรจะมี marking สีขาวตามจุดต่างๆ แล้วก็หน้ากากสีเข้มที่หน้ากับหู
ฟังดูแล้วบึกบึนแต่แววตาใจดีแล้วนิสัยล่ะคะ สมกับฉายายักษ์ใหญ่ใจดีไหม
เหมาะมากครับ โดยพื้นฐานคือ ใจดี อ่อนโยน สุขุม อดทนสูงมาก โดยเฉพาะกับเด็กๆนี่ขึ้นชื่อเลย
เหมือนในหนังเบโธเว่นเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลย เป็นมิตร ไม่ค่อยก้าวร้าว ปรับตัวเก่ง ฉลาด อยากเอาใจเจ้าของ
แต่ถึงจะใจดีก็คงต้องฝึกกันเยอะใช่ไหมคะ ตัวใหญ่ขนาดนี้
สำคัญมากครับ ตอนเด็กๆ เนี่ยจะซนพลังเยอะ แล้วก็อาจจะมีดื้อบ้างเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ
ครับ คนเลี้ยงในกลุ่มเขาก็บอกว่าต้องเจอช่วงนี้หัวเราะ การฝึกกับการพาเข้าสังคมตั้งแต่เล็ก ๆ เลยจำเป็นมาก โดยเฉพาะเพราะตัวเขาใหญ่นี่แหละ
นึกภาพตามเลยค่ะ ถ้ากระโดดใส่นี่ล้มได้ง่าย
ใช่ครับ ต้องฝึกให้รู้จักควบคุมตัวเอง รู้จักคำสั่งพื้นฐาน คุ้นเคยกับคน กับหมาอื่น
ๆ แล้วสัญชาตญาณอื่นๆล่ะคะ ยังมีความเป็นนักล่าไหม หรือชอบทำอะไรเป็นพิเศษ
สัญชาตญาณนักล่าค่อนข้างต่ำนะครับ ถ้าฝึกดีๆ เข้ากับสัตว์อื่นได้ดีเลย แม้แต่แมว แต่ก็ต้องดูแลตอนแรกๆ
ค่ะ
อีกอย่างที่บางตัวชอบทำคือขุดดินครับ
อ้าว ขุดสนามเลยเหรอคะ
อาจจะครับ อาจจะมาจากสัญชาตญาณเดิมที่ต้องขุดหิมะก็ได้ ไอ้นี้ก็ต้องดูกันไป
ฟังดูแล้วน่ารัก แต่ก็ต้องการการดูแลเยอะเลยนะคะ ถ้าคนฟังอยากเลี้ยงจริงๆล่ะคะ ต้องเจออะไรบ้าง นอกจากน้ำลาย
<laughs> นอกจากน้ำลายก็เรื่องขนร่วงครับ ผลัดขนตลอดปี แต่จะมีช่วงร่วงหนักๆ ปีละสองครั้ง
โห
ตอนนั้นคือร่วงเป็นกำๆเลย ต้องแปรงขนบ่อยๆครับ อย่างน้อยอาทิตย์ละสองสามครั้ง หรือทุกวันเลยช่วงผลัดขนหนัก
แล้วการออกกำลังกายล่ะคะ ต้องพาไปวิ่งเยอะไหม
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ จริง ๆ ต้องการแค่ระดับปานกลาง ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีต่อวัน เดินเล่นปล่อยวิ่งในที่ปลอดภัย แต่ต้องระวังตอนเด็กๆ อย่าให้ออกกำลังหนักไป กระทบกระดูกข้อต่อได้
อ๋อค่ะ
พอโตแล้วพลังจะน้อยลง ชอบเดินเล่นเบาๆ ปีนเขาเบาๆ ถ้าอากาศดีนะ หรือเล่นหิมะนี่ชอบมาก บางตัวก็ชอบว่ายน้ำแต่ต้องเช็ดหูให้แห้งสนิทเลยนะครับ ไม่งั้นหูอักเสบง่าย
ที่สำคัญคือ เขาไม่ชอบอากาศร้อนเลยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะบ้านเรา
ถูกต้องครับ อันนี้ต้องย้ำเลย ในไทยนี่ต้องระวังมาก เสี่ยง heat stroke ง่ายมาก อันตรายถึงชีวิตเลย
ต้องเปิดแอร์ให้ตลอดเลยไหมคะ
ก็ควรจะอยู่ในที่เย็นสบายตลอดครับ อาจจะแอร์หรือห้องที่อากาศถ่ายเทดีมากๆ เลี่ยงออกกำลังกายตอนร้อนจัดเด็ดขาดเลย ไปเช้าๆ หรือค่ำๆที่เย็นแล้วดีกว่า
การฝึกก็ต้องย้ำอีกทีเนาะว่าสำคัญมาก
สำคัญที่สุดครับ ด้วยขนาดตัว ถ้าฝึกไม่ดีคุมยากเลย ต้องอดทน สม่ำเสมอ แล้วก็ใช้ positive reinforcement คือให้รางวัล
เขาชอบของกินใช่ไหมคะ
ชอบมากครับ ใช้ขนมล่อได้เลย <laughs> ฝึกคำสั่งพื้นฐาน นั่ง คอย มานี่ เดินสายจูงดีๆ ต้องเริ่มแต่เด็กเลยครับ แม้จะน่ารักแต่ต้องมีวินัย ไม่งั้นโตมาแก้ลำบาก อาจจะมีดื้อเงียบบ้าง เจ้าของต้องใจเย็น แต่หนักแน่นครับ
ฟังดูแล้วต้องทุ่มเทน่าดูเลยค่ะ แล้วเรื่องสุขภาพล่ะคะ หมาใหญ่แบบนี้โรคเยอะไหมคะ
มีแน่นอนครับ แล้วค่ารักษาก็สูงกว่าหมาเล็กเยอะเลยด้วย อันนี้ต้องคิดดีๆ
อายุขัยเขาสั้นกว่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยเฉลี่ยก็ แปดถึงสิบ ปีเอง โรคที่เจอบ่อยมากคือปัญหาข้อต่อครับ คอสะโพกเสื่อม คอศอกผิดปกติ อันนี้พบบ่อยจริง
อ๋อ
ๆ ทำให้เจ็บ เดินลำบาก ต้องคุมน้ำหนัก ออกกำลังกายเหมาะสม เลือกฟาร์มดีๆ ที่ตรวจพ่อแม่พันธุ์
มีโรคอื่นอีกไหมคะ
มีครับ ที่อันตรายมากๆ คือ ท้องอืดแล้วกระเพาะบิด อันนี้ฉุกเฉินต้องหาหมอทันที
น่ากลัวจัง
ครับ แล้วก็โรคหัวใจ พวก ดี ซี เอ็ม มะเร็งกระดูก มะเร็งต่อมน้ำเหลืองก็เสี่ยงสูงกว่าพันธุ์อื่น โรควอปเลอร์ที่เกี่ยวกับกระดูกคอสันหลังทำให้เดินเซ แล้วก็ปัญหาตาอย่างที่บอก เปลือกตาม้วนเข้าม้วนออก
โห รายการยาวเหมือนกันนะคะ ค่ารักษาก็คง
สูงครับ เตรียมงบไว้เลย ทั้งค่าตรวจประจำปี วัคซีนยาต่างๆ คิดตามน้ำหนักตัวก็แพงแล้ว ถ้าป่วยผ่าตัดยิ่งแพงกว่ามากครับ ประกันสัตว์เลี้ยงอาจจะช่วยได้บ้าง
นอกจากสุขภาพ เรื่องพื้นที่กับค่าใช้จ่ายอื่น ๆ อีกล่ะคะ
แน่นอนครับ ต้องการพื้นที่พอสมควร ไม่เหมาะกับคอนโดเล็กๆ หรือบ้านไม่มีบริเวณเลย นอกจากจะพาไปออกกำลังกายข้างนอกเยอะจริง
แล้วเขาติดคนด้วยใช่ไหมคะ
ๆ ว่า separation anxiety ที่ทำลายของได้
ค่ะ
ค่าอาหารก็เยอะต้องเลือกของดีๆด้วย อุปกรณ์ต่างๆ ที่นอน ชาม ของเล่น ก็ต้องไซส์ใหญ่พิเศษแพงกว่า การหาโรงแรมหมาหรือคนจูงเดินก็อาจจะยากกว่า ราคาสูงกว่าสำหรับหมาใหญ่
โห ฟังแล้วการจะเป็นเจ้าของเซนต์เบอร์นาร์ดที่ดีได้นี่ต้องพร้อมมาก ๆ จริง ๆ นะคะ ทั้งเวลา ความรู้ พื้นที่ แล้วก็เงินด้วย ทีนี้กลับมาที่บทบาทเขาบ้างค่ะ จากฮีโร่กู้ภัยในอดีต ตอนนี้เขาทำอะไรกันเป็นหลักคะ
เปลี่ยนไปตามยุคสมัยครับ อย่างที่มูลนิธิแบรี่เขาบอก ตอนนี้การใช้เซนต์เบอร์นาร์ดกู้ภัยบนภูเขาน้อยลงมากแล้ว
เอ้าทำไมเหรอคะ
ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่งนะครับ แต่เพราะเรามีเทคโนโลยีที่ดีกว่า อย่างเฮลิคอปเตอร์มันเร็วกว่า มีประสิทธิภาพกว่า บทบาทเดิมตรงเนี้ยเลยน้อยลง
แล้วเขาหันมาทำอะไรแทนคะ
ที่เด่นมากๆเลยคือ เป็นสุนัขเพื่อสังคม แล้วก็สุนัขบำบัดครับ
อ๋อ therapy dog
ใช่ครับ ด้วยนิสัยที่อ่อนโยน ใจดี อดทน เป็นมิตรมาก ๆ เขาเหมาะกับงานที่ต้องเจอคนเยอะ ๆ ไปเยี่ยมคนป่วย ผู้สูงอายุเด็ก ๆ ที่ต้องการกำลังใจ การมีเขาอยู่ใกล้ ๆ เนี่ย ช่วยลดเครียดสร้างรอยยิ้มได้ดีมากจริง
น่ารักจังเลยค่ะ
ๆ แล้วก็ยังเป็นเพื่อนในครอบครัวที่ดีมาก ๆ ด้วยครับ
แล้วทางมูลนิธิแบรี่มีโครงการอะไรที่ส่งเสริมบทบาทใหม่ ๆ นี้ไหมคะ หรือเล่าเรื่องเขาให้คนรู้จักมากขึ้น
มีโครงการเด็ดเลยครับ ชื่อ Berryland ที่เมืองมาตินี
แบรี่แลนด์
ครับ เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์มีชีวิต แล้วก็สวนสนุกเล็ก ๆ ของเซนต์เบอร์นาร์ดโดยเฉพาะเลย บอกเล่าประวัติศาสตร์ สามร้อย ปี ตำนานบทบาทปัจจุบัน ให้ทั้งความรู้ความสนุก
น่าไปจังเลยค่ะ มีอะไรให้ดูบ้างคะ
เขาแบ่งเป็นโซนๆครับ มีโซน Friend เน้นเรื่องบทบาทสังคม บำบัด โซน Rescuer พาไปดูเรื่องกู้ภัย จำลองทางขึ้น Hospice
โอ้
โซน Playmate อันนี้เด็ดเลย ได้เจอหมาตัวเป็นๆ สังเกตการณ์หรืออาจมีกิจกรรมให้เล่นด้วย มีสนาม Agility ให้ดู
ได้เจอตัวจริงด้วย
ครับ แล้วก็โซน Star รวมภาพลักษณ์ในสื่อต่างๆ สุดท้ายคือโซน Bon Vivant ให้ความรู้เรื่องอาหารสุขภาพ ที่สำคัญคือเขาดูแลหมาดีมากนะครับ มีพื้นที่กว้าง สะอาด มีเวลาพักผ่อนชัดเจน มีทูตชื่อซูสออกมาต้อนรับด้วย น่ารักมาก
โอ้โห อยากไปเลยค่ะ เป็นการปรับตัวที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ถึงบทบาทกู้ภัยจะน้อยลง แต่ความอ่อนโยน ความเป็นมิตร ก็ยังทำให้เขามีคุณค่าในรูปแบบใหม่ ๆ ได้
ถูกต้องครับ แสดงให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างคนกับหมาที่เปลี่ยนไปตามเวลา แต่ความรักในตัวยักษ์ใหญ่ใจดีพวกนี้ไม่เคยลดลงเลย
วันนี้เราก็ได้คุยกันเต็มอิ่มเลยนะคะ เรื่องเซนต์เบอร์นาร์ดตั้งแต่ประวัติศาสตร์ สัญลักษณ์ของชาติ สู่ยักษ์ใหญ่ใจดีที่ครองใจคน แม้ว่าการเลี้ยงเขาจะต้องการความพร้อม ความทุ่มเทสูงมาก ทั้งเรื่องขนน้ำลาย การฝึก พื้นที่ค่าใช้จ่ายสุขภาพ
ครับต้องพร้อมจริง
แต่สำหรับคนที่พร้อม การมีเขาเป็นเพื่อนก็คงเป็นประสบการณ์ที่วิเศษมากจริง ๆ ค่ะ
เขาจากฮีโร่กู้ภัยมาเป็นหมาบำบัด มันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับหมาทำงานเนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงในยุคนี้ แล้วเราจะให้เกียรติมรดกของเขา พร้อมกับดูแลให้เขามีความสุขในบทบาทใหม่ๆ ได้ยังไง อันนี้น่าคิดตามครับ
เป็นมุมคิดปิดท้ายที่ดีมากเลยค่ะสำหรับวันนี้เรื่องราวของเจ้าเซนต์เบอร์นาร์ดก็คงทำให้หลายคนเพลินเลยนะคะ อาจจะต้องเตรียมผ้าไว้เยอะหน่อย <laughs> แต่ความน่ารักใจดีของเขาก็คงทำให้ตกหลุมรักได้ไม่ยากเลยค่ะ